ได้พูดถึงเรื่องการไปช่วยเขาอบรม โครงการสุขแท้โดยปัญญา ก็มีคนที่ขอทุนแล้วก็ได้รับทุน 50 กว่าโครงการ ก็มาโครงการละ2คน ก็100 กว่าคน มีทั้งเด็กมัธยมม.5 ม.6 จนกระทั่งไปถึงผู้ใหญ่ครู อายุ 60 กว่า ก็ให้มาร่วมอบรมกัน แต่ว่า อบรมไม่ได้เน้นเรื่องการบรรยาย แต่ให้เขาเรียนรู้จาก ประสบการณ์ ให้เขาเรียนรู้จากการปฏิบัติ ก็ให้กิจกรรมเข้าไปทำหลายอย่าง แต่กิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมที่เรียกว่ากวาดต้อน ให้เขาแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่ม 5 กลุ่ม กลุ่มละ 20 คน เสมือนกับว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ก็มีภาระหน้าที่คือต้องไปกวาดต้อนเอา ผู้คนจากอีกเมืองหนึ่ง มาไว้ในเมืองของตัวให้มากที่สุด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำกันมาในอดีต เวลาไทยไปตีพม่าก็กวาดต้อนคนพม่ามา เวลาพม่ามาตีไทยก็กวาดต้อนคนไทยกลับไปพม่า ให้เขาทำยังไงก็ได้ เพื่อจะได้มีคนจากกลุ่มอื่น เมืองอื่น มา เป็นพลเมืองของตัวให้เยอะๆ กลุ่มไหนมีพลเมืองมากที่สุดก็ชนะไป ก็ให้ทำให้ตีกันหรือกวาดต้อนกัน ครั้งละเมืองครั้งละเมือง 1ไปกวาดต้อน 2 2ไปกวาดต้อน 3 3ไปกวาดต้อน 4 4ไปกวาดต้อน 5 5กวาดต้อน 1 ก็เรียกว่าโกลาหลกันทีเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้วิธี ไปยื้อยุดฉุดกระชากคนมา กลุ่มไหนที่ มีคนใจถึงหน่อยเขาก็ไปฉุดมาได้เยอะ เล่นไปเล่นมา แค่ 20 นาทีก็เหลือแค่ 3 กลุ่ม 3 เมือง ก็สนุกสนานกัน กิจกรรมนี้ไม่ได้เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน แต่เพื่อให้เขากลับมาไต่ตรอง เล่นเสร็จก็ให้เขา แยกย้ายกลับไปเหลือ 5 กลุ่มเหมือนเดิม แล้วก็ไปคุยกันในกลุ่มว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง ก็มี หลายคนก็บอกว่าไม่ชอบเลยวิธีนี้ ไม่ชอบวิธีการไปฉุดกระชากลากถู มันไม่ใช่สันติวิธี มันเป็นการใช้กำลัง บางคนก็บอกว่าไม่ชอบนะกิจกรรมนี้เลยนะ มาบังคับให้ต้องไป ฉุดกระชากลากถู ที่จริงกิจกรรมนี้ไม่ได้บอกให้ไปฉุดกระชากลากถูเลย เพียงแค่ให้ไปกวาดต้อนคนมาให้ได้มากที่สุด นะว่าแต่ว่าทุกกลุ่มก็ลงเอยด้วยการไปฉุดกระชากลากถูคือการใช้กำลัง ไม่มีกลุ่มไหนที่จะใช้วิธีการไปเจรจา ประเด็นหนึ่งที่ได้ตั้งได้แนะให้เขาลองคิดพิจารณาดู ก็มีหลายคนที่บอกว่าไม่ชอบวิธีใช้กำลัง แต่ว่าก็ต้องทำตามเพื่อน ก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาให้เขาคิดว่า คนเรานี่จะเป็นตัวของตัวเองได้ไหม คนเรานี่สามารถที่จะยืนหยัดมั่นคงในความถูกต้องได้หรือเปล่า และสิ่งที่มันน่าสนใจคือว่า เวลาถามทุกกลุ่มถามทุกคน100 กว่าคนว่ามีใครบ้างที่ ไม่ชอบวิธีการฉุดกระชากลากถู 90% บอก ไม่ชอบยกมือกันเป็นแถวเลยไม่ชอบ มันก็น่าแปลกนะว่าเมื่อไม่ชอบถึง 90% แต่ทำไม พอให้ทำจริงๆมันกลายเป็นว่า คนทั้ง 100% เข้าไปฉุดกระชากลากถูกันใหญ่ จะหมายความว่าคน 90 คนปล่อยให้คน 10 คนซึ่งชอบการใช้กำลังชอบการใช้ฉุดกระชากลากถูนี้พาไปหรือเปล่า นั่นมันก็น่าคิดนะทำไมคน 90 คนนี่ไม่ชอบการฉุดกระชากลากถูแต่ว่า สุดท้ายมันก็ลงเอยไปด้วยการที่คนทั้ง100 คน ไปฉุดกระชากลากถูกันใหญ่ เสมือนว่า ปล่อยให้คน 10 คนซึ่งเป็นคนส่วนน้อยแค่ 10% นี้ เป็นผู้นำกลุ่มนำฝูงไป อาตมาก็เลยตั้งคำถามว่า ทำไมคนที่ ไม่ชอบซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ถึงยอมตามคนส่วนน้อยได้ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สังเกตว่าคนที่ เล่นกิจกรรมนี้ที่บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบ แต่ว่าเห็นเล่นกัน ก็สนุกสนานยิ้มแย้มกันทุกคน ไม่ได้มีสีหน้าไม่ชอบอะไรเลยสนุกแล้วก็มันนะทุกคนรู้สึกมัน แต่เวลามาไต่ตรองบอกว่าไม่ชอบ แล้วทำไมถึงไปเพลิดเพลินทำไมถึงไปมันกับกิจกรรมนี้ได้ ก็ตั้งคำถามให้เขาคิดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตั้งคำถามให้เขาคิดด้วยว่า แม้ว่าเราจะเป็นคนส่วนน้อยสมมุติว่าเราเป็นคนส่วนน้อย แต่จำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้อง คล้อยตามคนส่วนใหญ่ ทำไมเราไม่ได้ทำอะไรเลย นะที่จะ บอกให้คนส่วนใหญ่สมมุตินะว่าคนส่วนใหญ่เขานิยมการใช้กำลังแต่ว่าในกรณีนี้ ปรากฏว่าส่วนใหญ่ไม่ชอบ แต่ว่า กลับปล่อยให้คนส่วนน้อย 10% พากลุ่มไปในการใช้ความรุนแรง ถามก็ตอบไปว่า เวลามีเหตุการณ์อย่างเช่นรุ่นพี่ไปซ้อมรุ่นน้อง เวลารับน้องแล้วก็รุ่นพี่นี่ไปซ่อมรุ่นน้อง จนบางคนพิการจนบางคนตาย เวลาตำรวจจับได้ จับคนที่เกี่ยวข้อง หลายคนก็บอกว่าเขาไม่ชอบเลย เขาไม่อยากทำอย่างนี้เลย แล้วทำไปได้ยังไง เวลามีการโทรมผู้หญิง วัยรุ่นโทรมผู้หญิง แล้วก็จับวัยรุ่นเหล่านั้นได้ ก็มีหลายคนบอกว่าไม่ชอบเลย ไม่เห็นด้วย แล้วทำไมทำไปได้ยังไง มันก็เหมือนกับนักเรียนยกพวกตีกัน มันก็มีหลายคนไม่ชอบ แต่ทำไมก็ไป ร่วมไม้ร่วมมือกับเขา อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิด รวมไปถึงเวลา มีการโกง เวลามีการคอร์รัปชันกันเป็นทีม เป็นฝูง เป็นกลุ่ม ก็หลายคนก็บอกว่าไม่ชอบ ไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องทำ ตำรวจหลายคนนะที่ ไปเกี่ยวข้องกับการรีดไถ ชาวบ้านทั้งสถานี ก็มีหลายคนบอกว่าไม่ชอบ ไม่เห็นด้วย แต่ทำไมทำ อันนี้ก็เป็นคำถามขึ้นมาว่า คนที่เป็นคนดีที่ไม่เห็นด้วยกับ การใช้กำลัง ไม่เห็นด้วยกับการซ้อม รุ่นน้อง ไม่เห็นด้วยกับการโทรมผู้หญิง ไม่เห็นด้วยกับการคอร์รัปชัน การโกง การรีดไถ นะ แต่ทำไมถึงยอมได้ ตรงนี้เรามันเป็นประเด็นเรื่องความเป็นตัวของตัวเอง คนดีนี่จะรักษา ความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้หรือเปล่า และมันก็น่าสนใจว่าทั้งที่คนดีเป็นส่วนใหญ่ นะ แต่ทำไมถึงยอมตามคนส่วนน้อยได้ อันนี้มันก็เลยสอดคล้องกับที่มีคนพูดว่าสังคมมันแย่ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เวลาสังคมแย่นี่เราอย่าไปโทษคนชั่วนะ แต่ต้องโทษคนดีที่นิ่งเฉย คนดีนิ่งเฉย ไม่ได้นิ่งเฉยเปล่าๆ แต่ว่าบางทีก็ไปร่วม ไม้ร่วมมือกับเขาด้วย ทำไมถึงร่วมไม้ร่วมมือกับเขา ก็อาจจะตอบได้ว่าเป็นเพราะหนึ่ง ต้องการการยอมรับของหมู่คณะ อย่างวัยรุ่นเนี่ยหลายคนก็ไม่ชอบแต่ก็ต้องทำ เพราะว่าใครๆก็ทำกัน ใครๆก็ทำกัน ฉันก็ต้องทำมั่งเพื่อว่าฉันจะได้เป็นที่ยอมรับของคนในกลุ่ม หรือเพราะกลัว ทั้งๆที่ไม่ชอบแต่ก็ต้องทำ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ลึกๆมันก็มีกิเลสอยู่แล้ว ก็คือมีความโลภ นิยมความรุนแรง อันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนก็มีทั้งนั้น และไอ้ความโลภหรือความโกรธหรือว่าความรุนแรงพวกนี้เนี่ย เวลาถูกกระตุ้นแล้วเนี่ยมันก็คล้อยตามได้ง่าย อย่างคนที่เล่นเกมกวาดต้อนเนี่ยนะ หลายคนก็เป็นคนดีนะ อย่างที่บอกว่าไม่ชอบการใช้กำลัง แต่พอ เห็นคนอื่นเขาทำกันมันก็เริ่มสนุก เพราะว่ามันได้ใช้อำนาจ การที่ได้ใช้อำนาจไปฉุดกระชากลากถูคนอื่นมา มันสนองกิเลสส่วนผิวๆนะที่เรียกว่ามานะ มันสนอง ความสนุกด้วยที่เรียกว่าความมัน ทำไปก็ยิ้มไป ทั้งที่ ใจเนี่ยก็บอกไม่ชอบแต่ทำไปแล้วสนุก นะคนเราก็มีกิเลสตรงนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคนดีกับคนไม่ดีที่จริงมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าต่างก็มีกิเลสทั้งคู่ เพียงแต่ว่าจะยอมมันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็วันนั้นก็เลยได้ตั้งคำถามให้กับเขาคิดดูนะว่าคนเรานี่จะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ไหม เราจะรักษาความดีของเราได้ไหม สมมุติว่า มันมีคนรอบตัวที่ไม่ดี จำเป็นไหมที่เราต้องได้รับความยอมรับจากคนอื่น แต่คนไทยหรือที่อื่นก็เหมือนกันนะก็ใจอ่อนนะ อย่างเช่นผู้ที่ไม่อยากกินเหล้าเนี่ยไม่อยากกินเหล้าแต่จำเป็นต้องกินถามว่าทำไมก็เพื่อสังคม เพราะกลัวว่าถ้าไม่กินเหล้าแล้ว นะเพื่อนจะไม่ยอมรับ จะว่าไปก็แสดงว่าเป็นคนอ่อนแอ ไม่สามารถจะยืนหยัดมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าถูกต้องได้ อันนี้ทางพุทธศาสนาเรียกว่าโลกาธิปไตยนะ โลกาธิปไตยนี่มันหมายถึงว่า จะทำอะไรก็ตาม ก็อาศัยเสียงส่วนใหญ่ นะไม่ได้มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง ใครเขาว่าแล้วก็ทำตาม ถ้าเราไม่กินเหล้าแต่คนอื่นเขากินเหล้า เราก็เข้ากับเขาไม่ได้ นะก็ต้องยอมกินอันนี้เรียกว่าโลกาธิปไตย เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะ เพราะฉะนั้นการพอเป็นอย่างนี้มากเข้ามากเข้าเนี่ย มันก็เริ่มทำอย่างอื่นที่มันแย่ลงแย่ลงไปได้เรื่อยๆจากการกินเหล้าเป็นฝูงก็ไปทำอย่างอื่นมั่งเช่น วัยรุ่นที่กินเหล้านะ พอกินเหล้าเสร็จมันก็ไปทำอย่างอื่นแล้วนะไป จับกลุ่มขับรถซิ่งหรือว่าไปโทรมผู้หญิง นะที่เห็น ผ่านไปผ่านมา แล้วมันก็แปลกนะ คือในเรื่องพวกนี้นี่เวลาไอ้พูดไอ้เรื่องที่ไม่ดีนี่ กล้าทำกันนักนะ กล้าทำในเรื่องที่ไม่ดี แต่เวลาที่จะเป็นเรื่องดีๆนี่ไม่กล้า ตั้งข้อสังเกตว่าอย่างเช่นเวลาเดินบนถนนที่มีคนพลุกพล่าน เวลาเกิดมีคน เป็นลมล้มลง ก็เห็นกันอยู่เป็นร้อยเป็นพัน นะว่ามีคนป่วย ที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ว่าคนส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดก็เดินผ่านไปผ่านมาดูเหมือนจะไม่สนใจ บางคนอาจจะอ้างเหตุว่ามีเรื่องเร่งด่วนมีเรื่องต้องทำ แต่หลายคนที่ไม่ช่วยก็เพราะว่ากลัว คนเขาจะมอง หรือว่าอายที่จะไปช่วยเขา คนเป็นพันมันเดินผ่านแต่เราไปช่วยเขานี่มันรู้สึกว่ามันแปลกแยก อายกลัว กลัวที่จะทำดีนะ แต่เวลาไปโทรมหญิงไปตีกันนี่นะกล้านัก อันนี้ก็กลายเป็นว่ามันเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า กล้าทำชั่วแต่กลัวทำดี ไม่ต้องพูดถึงการช่วยคนเป็นลมอยู่กลางถนนนะ บางทีแค่ วันก่อนเนี่ยอย่างที่เมื่อ2 วันก่อนก็ไปคุย กับพวกที่ เป็นอาจารย์ผู้ที่เป็นครู ก็บอกเดี๋ยวนี้ เด็กที่จะทำการบ้านมาส่งครูบางทีก็กลัวแล้ว กลัวที่จะทำการบ้านมาส่งครูเพราะว่าเพื่อนคนอื่นมันไม่ทำกันเลย ตัวเองก็ ไม่กล้าที่จะ ทำการบ้าน หรือว่าทำความดี เดี๋ยวนี้ไม่กล้ากันละทั้งที่มันเป็นหน้าที่ อันนี้คือสภาพที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนกล้าทำชั่วนะแต่กลัวทำดี เวลาจะมาปฏิบัติธรรมก็กลัว กลัวโน่นกลัวนี่ แต่ว่าเวลาบอกให้ไปยกพวกตีกันนี่ไปกันใหญ่มีวัยรุ่นนี่มาบวชที่วัดนะที่วัดป่ามหาวัน เป็นวัยรุ่นที่เรียกว่าเป็นพวก หามนะ จะให้ไปตีใครนี่เอา จนกระทั่งติดคุก ประกันมาได้ก็ให้มาบวชมาบวชนี่ก็ ไม่กล้านะไม่กล้านอนคนเดียว กลัวไอ้เรื่องที่เป็นความดีเป็นสิ่งที่ควรทำนี่กลัวแต่ไอ้เรื่องที่ไม่ควรทำนี่กลับกล้าเป็นอย่างนี้กันทั้งประเทศและเวลานี้ แม้แต่คนดีก็เป็นอย่างนั้นด้วยก็คือว่าไม่กล้าที่จะทำดีเพราะว่าคนอื่นนี้ มันอยากจะทำชั่ว แต่พอถามกันไปจริงๆอ้าว ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยกันทั้งนั้น ไม่เห็นด้วยกับการทำชั่ว อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย คนต้อง 90% ไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลัง แต่ว่าไปคิดเอาเองว่าฉันเป็นคนส่วนน้อย ก็เลยต้องยินยอม ไปตามเสียงส่วนใหญ่ ไอ้ตอนนี้เนี่ยนี่คือปัญหานะซึ่งเป็นหน้าที่นะ หน้าที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือหน้าที่ของศาสนาหรือหน้าที่ของวัด หน้าที่ของครอบครัวที่จะต้องทำให้ คนนี้มีความกล้าที่จะทำดี มีความเป็นตัวของตัวเองอย่างถูกต้อง ก็คือยืนหยัดมั่นคงในสิ่งที่ถูก ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าปล่อยให้คนส่วนน้อยซึ่งเป็นคนไม่ดีเนี่ยชักพา ให้ไปในทางเสียหายได้ มันเป็นไปได้ยังไง 90% คนดีปล่อยให้คนชั่ว 10% หรือคนชั่วน้อยกว่านั้นนี่พาไปได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะความกลัวนั่นแหละส่วนหนึ่งก็เพราะความไม่มีความเชื่อมั่น ในความดีหรือไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ ว่าทำไงจะทำให้คนเรานี่มีความมั่นคงในความดีได้ ส่วนหนึ่งก็ต้องเห็นว่าเอ้ย มันไม่ใช่เรานะไม่ใช่เราไม่ใช่คนส่วนน้อยนะเราเป็นคนส่วนใหญ่นะ ถ้ามันมีความเข้าใจอย่างนี้มันก็จะทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันที่จะทำความดีแล้วก็ที่จะคัดค้านไอ้สิ่งที่ไม่ดีได้ อีกส่วนนึงก็ต้องเกิดจากความมั่นใจจริงๆว่าความดีนี่มันส่งผล เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยมั่นใจว่าความดีมันส่งผลเท่าไหร่ พอลึกๆเราก็ไม่เชื่อกฎแห่งกรรม เราไม่คิดว่าทำความดีแล้วมันจะได้ดี พอเราไปเห็นคนอื่นเขาทำชั่วแล้วรวยเอารวยเอาแต่ว่าไอ้ความรวยกับความดีมันไม่เหมือนกัน นี่เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันสอนแต่ที่จริงจะว่าช่วยกันสอนก็คงพูดยากนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้มันต้องทำให้เป็นแบบอย่าง ครูบาอาจารย์เอ่ยพ่อแม่เอ่ย รวมทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าเองเนี่ยต้องทำให้เป็นแบบอย่าง คือยืนหยัดมั่นคงในความถูกต้อง เพราะเดี๋ยวนี้เรามักจะใช้วิธีการสอนให้ลูกสอนให้ลูกศิษย์ สอนให้ชาวบ้านทำความดีแต่ว่า บางทีเรากลับไม่ได้ทำให้เป็นแบบอย่าง นี่เป็นกันเยอะ มีหลายแห่ง หลายโรงเรียน พาเด็ก พานักเรียนมา ปฏิบัติธรรมที่นี่ แต่ครูนี่ไม่สนใจครูนี่ก็แอบไม่มาทำกิจวัตรเหมือนนักเรียน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนักเรียนจะเห็น ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมได้ยังไง ในเมื่อครูหรือผู้บริหารซึ่งเป็นคนพาเด็กมา กลับหนีกลับเลี่ยงไม่ค่อยเห็นนะ ผู้บริหารที่จะมาปฏิบัติธรรมร่วมกับนักเรียน นะไม่ค่อยเห็นครูจะมาปฏิบัติธรรมร่วมกับนักเรียน แต่ก็บังคับให้นักเรียนมา เมื่อเป็นเช่นนี้ นักเรียนจะ ซาบซึ้งหรือเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมได้อย่างไร เวลานี้เนี่ยการศึกษาเราไปในเรื่องการสอนมากสอนในที่นี้หมายถึงการใช้คำพูดว่าอย่างเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ได้ทำให้ดูไม่ได้อยู่ให้เห็น แต่ถ้าหากครูเนี่ยสามารถที่จะ ทำเป็นตัวอย่างได้ก็จะดี เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลามีปัญหามากเวลาจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมอย่างเช่นมาปลูกป่า เมื่อเร็วๆนี้ก็มีนักเรียนจาก ชัยภูมิมาปลูกป่ามาค้างแรมที่วัดป่ามหาวัน ไม่ไกลจากนี้มาค้างแรมแล้วก็ มาปลูกป่ากันกว่าจะพาเด็กออกมาเนี่ยยากมากเลย ไม่ใช่มีปัญหากับพ่อแม่อย่างเดียวนะมีปัญหากับครูด้วย คือครูไม่อยากออกมาเพราะว่าถ้านักเรียนมาครูก็ต้องมาด้วย แต่ครูไม่อยากออกมา ครูไม่อยากลำบาก ยิ่งมาเข้าวัดด้วยแล้วนี่ยิ่งไม่กล้าใหญ่เพราะว่ามันต้องลดละอบายมุข เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ทำให้นักเรียนเนี่ยขาดโอกาสที่จะได้มาฝึกการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่พอเด็กได้มาจริงๆเด็กก็ชอบนะทั้งที่ทีแรกเด็กไม่ชอบ เด็กม.4 ม.5 ได้มาปลูกป่ามาค้างแรม เด็กติดสบายนะต้องมาเดินไกลต้องมาหอบหิ้ว พันไม้ต้องมาตากแดด แต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยเรามาคุยกันเด็กมีความสุขเด็กสนุกนะเพราะว่าการทำอะไรที่ทำอะไรร่วมกันแล้วถ้าเป็นการทำความดีแล้วมันก็ทำให้เกิดความเพลินได้ทั้งนั้น แล้วเด็กก็จะพบว่าทำแบบนี้มันก็สนุกนะบางทีมันสนุกกว่าการไปเที่ยวห้างซะอีก เที่ยวห้างมันสบายแต่มันไม่ให้ความสุขที่มันมีรสชาติอย่างการที่มาลำบากร่วมกัน อย่างที่วัดในทุกปีนี้ก็จะมีการเดินธรรมยาตรา เดินธรรมยาตราก็ เดินกันกลางตากแดดนะถ้าฝนตกก็ตากฝน เดินกัน7 คืน 8 วัน ตั้งแต่วัดป่ามหาวันภูหลง นอนกลางดินกินกลางทราย ไม่มีความแน่นอนในเรื่องสถานที่ไม่มีความแน่นอนในเรื่องอาหารการกิน คนเยอะบางทีก็อด แต่ก็มีเด็กมาเดินกันทุกปี มีที่โรงเรียนรุ่งอรุณจากกรุงเทพก็ส่งเด็กมาเด็กม.4 มาทุกปีปีละ20กว่าคนมาทั้งชั้นเลย และที่น่าสนใจคือครูก็มาด้วย ครูทั้ง 5-6 คนก็มา แล้วก็มาเดินตากแดดกับนักเรียนนั่นเรียกว่าร่วมหัวจมท้ายกับนักเรียน อันนี้มันก็ทำให้นักเรียนเนี่ยก็มีความศรัทธาในครูว่าไม่ใช่ว่าให้นักเรียนมาลำบากอย่างเดียวครูก็มาลำบากด้วย และนักเรียนก็รักครูเพราะครูก็เรียกว่าใกล้ชิดนะเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักเรียน แล้วเสร็จแล้วเขาก็เห็นว่ามันทำงี้แล้วก็มีความสุขมันเหนื่อยแบบไม่เคยเหนื่อยมาก่อนหลายคนบอกหลายคนไม่คิดว่าจะเดินได้เป็นเวลา 70-80 กิโล เพราะว่านั่งรถตลอดแต่ว่าพอมาได้ทำแล้วนี่แล้วก็ได้มาคุยกันคือทำกิจกรรมพวกนี้มันต้องมาคุยกัน ต้องมาแลกเปลี่ยนกันก็จะพบว่า หลายคนก็มีความประทับใจนะ บางทีการเรียนรู้นี่มันไม่จำเป็นต้องเกิดจากการที่มีใครมาพูดมาสอนแต่เกิดจากการลงมือปฏิบัติแล้วก็เห็น แล้วก็มีการไตร่ตรองอันนี้ก็ตรงกับทางพุทธศาสนาเรียกว่าภาวนามยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการทำแล้วก็จินตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการคิด คิดนี่ก็คือทำแล้วมาไตร่ตรอง ไตร่ตรองแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน มันก็ทำให้เห็นความคิดดีๆของกันและกันก็เกิดการเรียนรู้กันได้ เดี๋ยวนี้การเสริมสร้างคุณธรรมเราเป็นเน้นหนักเรื่องการสอนมากวิชาศีลธรรมก็กลายเป็นวิชาที่น่าเบื่อนะเพราะว่าได้แต่พูดได้แต่ท่องจำแล้วก็ให้ท่องจำเรื่องยากๆที่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เช่นอริยสัจสี่กฎแห่งกรรมพรหมวิหารสี่ นะแต่ว่าไม่ได้ทดลองปฏิบัติไม่ได้ทดลองใช้ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ให้เขาทดลองได้ทำมันก็จะเกิดผลได้ที่ประเทศไต้หวัน มีมูลนิธิหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากคนไทยไปดูงานเยอะมากนะเป็นพันคนละเรียกมูลนิธิฉือจี้ ฟังดูมันก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะมูลนิธิแต่ที่จริงนี่เขามีสมาชิกเป็น5 ล้านคน มีอาสาสมัครทำงานจริงจังเป็น 200,000 คน มีโรงพยาบาลพันเตียงถึง 3-4-5 แห่ง มีมหาวิทยาลัยโรงเรียนแพทย์ มีวิทยาลัยอาชีวะ แล้วก็มีโรงเรียน ตั้งแต่ประถมถึงมัธยม ก็ประสบความสำเร็จมากในการที่ฝึกให้เด็กนี่มีธรรมะและสิ่งที่เขาทำอย่างนี้คือว่า ไม่ได้สอนด้วยคำพูดแต่ว่าให้เด็กไปช่วยกันไปทำสาธารณประโยชน์เริ่มตั้งแต่ทำประโยชน์ในโรงเรียนโรงเรียนชื่อจี้นี่ไม่มีคนงาน ไม่มีนักการภารโรงที่จะมาทำความสะอาด แล้วโรงเรียนสะอาดได้ยังไงโรงเรียนสะอาดได้ก็เพราะนักเรียนไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้นครูด้วย ทุกวันนะต้องมีเวร 10 โมงก็ต้องเป็นเวลาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับโรงเรียน ก็คือทำความสะอาดนั่นเอง และนักเรียนที่เก่งนะ จะได้รับเกียรติพิเศษ นักเรียนที่ได้คะแนนดีจะได้รับสิทธิพิเศษก็คือ ไปทำความสะอาดห้องน้ำ ความสะอาดห้องน้ำนี่ถือว่าเป็นเกียรติถ้านักเรียนไม่ใช่เป็นเด็กเรียนดีไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำ เพื่ออะไรนะก็เพื่อลดความยึดติดตัวตน นะเพราะว่า เด็กที่เรียนเก่งก็มักจะมีอีโก้หรือมีตัวตนสูง ก็ให้ลงไปทำงานที่มันต่ำนะจะได้เกิดความรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ คนยิ่งเก่งยิ่งต้องเสียสละ นะก็ทำให้การขัดห้องน้ำการล้างส้วมกลายเป็นงานที่มีเกียรติขึ้นมา และที่น่าสำคัญคือว่าครูก็ทำด้วย มันไม่มีสองมาตรฐานนะก็คือว่านักเรียนทำครูอยู่เฉยไม่ใช่ ครูก็ทำนักเรียนก็ทำ ไม่มีการแบ่งชนชั้น เพราะถ้าเราบอกว่าการทำความสะอาดเป็นของดี แต่ให้นักเรียนทำแต่ครูไม่ทำ แล้วมันจะแสดงว่ามันเป็นของดีได้ยังไงเพราะแม้แต่ครูก็ยังไม่ทำ อันเนี้ยการเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นหน้าที่ของทุกคนและครูก็ทำให้เป็นแบบอย่าง เมื่อเป็นเช่นนี้เด็กก็เริ่มมีความรักโรงเรียน รักครู แล้วก็เชื่อจริงๆว่าไอ้การทำ ประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นของดีไม่ได้ทำที่โรงเรียนอย่างเดียว ออกไปทำในนอกโรงเรียนด้วย นะไปเยี่ยมคนป่วย ไปเยี่ยมคนเจ็บ ไปเยี่ยมคนแก่ บางทีก็ไปทำงานแยกขยะ นะไปทำแล้วไปทำเป็นกลุ่มทำเป็นกลุ่มแล้วมันก็สนุกเลย ทำเป็นกลุ่มแล้วสนุกได้เห็นคนแก่ยิ้มแย้มคนเรานี่พอได้ทำความดีแล้วเนี่ย มันเห็นรอยยิ้ม เห็นรอยยิ้มของเพื่อนเห็นรอยยิ้มของคนแก่เห็นรอยยิ้มที่ตัวเองไปช่วย มันก็มีความสุข และพอถามเขาว่าสุขอย่างไรเขาก็บอกว่าโอ้มันสุข นะมันสุขกว่าไปดูหนังมันสุขกว่าการไปเที่ยวที่ไหนซะอีก บางทีคนเรา ได้รับความสุขแต่มองไม่เห็นมันก็ไม่เห็นคุณค่า ต้องทำให้เขาเห็นกลับมามองตัวเองเวลาทำความดีเราต้องกลับมามองตัวเอง ว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างไม่งั้นมันผ่านเลยไป เหมือนกับดูละครอย่างที่พูดไปดูละครดูแล้วสนุก แต่ถามว่าได้อะไรไหมไม่เคยมีการถาม สิ่งที่ ได้เห็นตลอดเวลา2 ชั่วโมงเวลาชั่วโมงหนึ่ง บางทีก็เป็นของดีแต่มันก็ผ่านเลยไป เพราะว่าไม่ได้มีใครมากระตุ้นให้กลับมาดูให้กลับมาทบทวนเพราะว่าเอาแต่ความสนุก นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวิถี มันเป็นการปฏิบัติที่สามารถที่จะ สร้างเสริมคุณธรรมให้แก่คนได้ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่นักเรียนไปจนถึงผู้ใหญ่ จือจี้นี่ผู้ใหญ่นี่ก็มาร่วมนะ คนที่เป็นผู้จัดการคนที่เป็น CEO บริษัทก็มาทำงานอาสาสมัคร ถ้าไม่แยกขยะก็ทำสวนวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วยโรงพยาบาล เป็นอาสาสมัครพาผู้ป่วยไปเข้าห้อง ตามแผนกต่างๆไปถามเขาว่าเขาอาชีพอะไรก็เป็นผู้จัดการเป็นสถาปนิกเป็นวิศวกร มาตัดหญ้ามาทำสวนให้กับโรงพยาบาลเขาไม่รังเกียจ บรรยากาศแบบนี้ก็ทำให้คนเนี่ยเห็นคุณค่าของการทำความดี ลงมือปฏิบัติไม่รังเกียจการใช้แรงงาน ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่หยิบโยง คนเราถ้าไม่หยิบโยงแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำความสำเร็จได้มาก ที่จริงเขามีหลายวิธีนะที่จะช่วยบ่มเพาะ ความดีให้เกิดขึ้น บางทีก็ใช้วิธีการจัดดอกไม้ เรียกว่าจริยศิลป์จริยศิลป์คือศิลปะที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามในใจ ให้เกิดคุณธรรม จัดดอกไม้ ให้เห็นเลยว่าที่ดอกไม้มันสวยได้เพราะอะไร นะดอกไม้ บางทีมีดอกใหญ่ มารองรับอยู่ใต้ดอกเล็ก บางทีใบไม้ใบใหญ่อยู่ใต้ใบไม้ใบเล็ก หมายความว่ายังไง มันก็หมายความว่าผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยผู้น้อย นะต้องอุดหนุนผู้น้อยให้เจริญก้าวหน้า อันนี้ก็สอนให้เป็นธรรมะได้ มันไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ค่อยนำน้อมกล่อมใจให้คนเห็นคุณค่าของธรรมะ มันไม่ได้เกิดจากการ อ่านหนังสือไม่ได้เกิดจากการที่มีคนมาพูดให้ฟังแต่มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ความดีนี่มันต้องเห็น จากคนที่เขาทำให้เป็นแบบอย่างเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นผู้บริหาร เป็นพระ เห็นแล้วก็ความดีก็จะค่อยๆซึม จากใจถึงใจความดีมันไม่ได้ผ่านจากหนังสือมาสู่คนนะ ความดีไม่สามารถจะผ่านจากหนังสือหรือตัวอักษรนี่มาสู่หัวใจคนได้ แต่มันต้องผ่านจากใจถึงใจ มันจะมีพลังมาก เดี๋ยวนี้เราไปใช้ตัวหนังสือหรือใช้คำพูด ในการสร้าง ในการถ่ายทอดความดีซึ่งมันไม่ได้ผล วิชาศีลธรรมมันก็เลยล้มเหลว การสอนของพระเวลานี้มันก็เลยไม่ค่อยมีพลัง เพราะว่ามันไม่มีการทำให้ดูอยู่ให้เห็น มันไม่มีการแสดงความเย็นให้ปรากฏสัมผัสได้ อันนี้ก็ถ้าเราทำอย่างนี้มากๆเข้าเนี่ยคนก็จะเห็นประจักษ์แจ้งในความดี และมันก็จะมีความมั่นคงในความดี ธรรมาธิปไตยหรือว่าความยึดมั่นความเชื่อมั่นในธรรมะธรรมาธิปไตยไม่ได้หมายถึงระบบการเมือง แต่หมายถึง ความมั่นคงในธรรมะเอาธรรมะเป็นใหญ่ ก็จะมั่นคงในจิตใจความถูกต้องก็จะมาสำคัญกว่าความถูกใจ อะไรที่ถูกต้องแม้คนอื่นก็จะไม่เห็นด้วย ฉันก็ไม่สนใจเพราะฉันเชื่อมั่นว่านี่คือความถูกต้อง ฉันพร้อมที่จะคัดค้าน ฉันพร้อมที่จะแสดงความไม่เห็นด้วยกับคนส่วนใหญ่ ที่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันจะช่วยทำให้บ้านเมืองหรือว่าสังคมทุกสังคมเจริญก้าวหน้าได้ ถ้าไม่มีตรงนี้นะ ไอ้คนส่วนน้อยที่มันไม่ดี มันก็พาคนส่วนใหญ่ลงเหวลงนรกที่เราก็เห็นกันอยู่ในแทบทุกวงการเวลานี้จนกระทั่งในสุดคนดีก็ค่อยกลืนหายไป กลายเป็นคนชั่วเสียเอง ซึ่งอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย